สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้เขาพามาดักหนูครับผม ไม้ เดี๋ยวที่ไปครับ มาดักหนูครับผมกับบ่วงครับ กับบ่วง สามสิบกว่าหลังครับผม มื้อนี้เขา มาดักหนูครับเดี๋ยวไปเข้าไม้กันนะครับ ครับผมเบิ้งลู่หนูครับ โอ้ยเบิ้งทางมันไปดอก เรียนครับเรียนในพุ่นครับ เขาดักนี่ครับบ่วงหนึ่งครับ นี่ครับทางมัน ทางแปลนนะครับผมพี่ทางไหม เขาก็มาดักไว้นี่บ่วงหนึ่งครับ มือแรกนี่เซ็ตแน่นอนครับผมนี่ อยู่พุ่นนี่ครับหนูน่าจะหลายอยู่ครับผมโอ้ใส่มาจากพุ่นครับ ไม้ขาวๆครับใส่เขาจะใส่จุ่มไว้นี่แหละครับบ่วงหลายๆนี่ไปโพดนี่แหละครับเดี๋ยวมือแรกเขาจะมาลุ้นกันครับ ออกไปทางใดนี่ก็เซ็ตครับผมนี่หุ่นบ่วงหนึ่งเขาก็ ดักหน้าดักหลังมาเลยครับผม เดี๋ยวรอลุ้นมือแรกครับผม ครับผมใส่เสร็จแล้วครับ โพ่นนี่โพ่นเดียวครับ ประมาณสามสิบหลังครับผม อ้อมไปเลยครับผม ครับเบิ่งจะไม้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเลี้ยงมาลุ้นน้ำกันครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ไปยำบ่วงหนูกันครับผม หลังจากที่เขามาใส่ไว้วางเว้นนะครับพูนครับอยู่ทางไหน หลังนี่มีรอยพันนะครับ มีห้อยหนูพันครับผม พี่น้อง ห้อยหนูพันครับ เดี๋ยวแต่งบ่วงมาอีกครับ เพื่อจะโดน มีห้อยหนูพันเนี่ยพี่น้อง หนูหน่อยบ่นี่ ก็บ่ได้เห็ดบ่วงใหญ่นะครับ เห็ดบ่วงแค่นี้ แบบนั้นนี่เองพี่น้อง คือบ่ถึงเนาะ นะครับปักวีครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจังมาลุ้นมัน เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับจะมีโตด้วยที่ไทยพี่น้องในเบื้องนะครับ มาแล้วครับผม เตรียมเรียกครับ เตรียมเรียกเนาะ เดี๋ยวนะ ครับหนูหน่อยอีหลีครับผม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ้ง หนูหน่อยครับนี่ครับ ตัวบ่ใหญ่เป็นไดครับผม หนูเลย โอ้ใจใจใจ นี่ครับ แต้มแรกของเรา ใส่พอดีครับซ้ำนี่ก็เอาอีนี่ ลูกมันน่ะเมียนไปใส่เบิดบุ เดี๋ยว ประหยัดปลดบ่วงจักบาทก่อน อย่าอย่าอย่า อย่า โอ้ ลูกหนูพุกครับเมียนไปใส่เบิดน้อยเนี่ยเนาะ ยุงกัดก่อน ปลดบ่วง อ๋อคือบอก นี่ครับผม เก็บเข้าถุงครับ ฝาก เดี๋ยว ถอนฟันให้มันก่อนครับ คุณหมอต้องถอนฟันให้ก่อน ถอนฟันที่แล้วครับ เอาเข้าถุงมานี่ ปลอดภัยหายห่วง เอาลงถุงไปแล้วแต้มแรกแหกมันครับผม ไปลุ้นกันต่อ จะมี ครับผม ยามหนูเสร็จแล้วครับ ติดตัวเดียวครับผม เดี๋ยวหนูหน่อยไหมตัวเดียวพี่น้องเอ้ย หนูมันเลียนลงปลาเขาครับผม เลียนลงในปลาเขาครับมันบ่ค่อยเลียนเป็นทางครับ เลียนในปลาเขาหัวขาหัวขาอยู่พี่น้องมันตื่นเอา เดี๋ยวมือมันน่าจะถืออยู่แล้วครับ เดี๋ยวเขาไปหาสันตอกยิ่งหนูดีกว่าครับ มือนึงถึงมายำบ่วง ไปหาสันตอกดีกว่า หนูติดบ่วงเลยแค่โตเดียว ไปครับไปลุยกัน ครับผมเข้าไม้ไม้แรกครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผม มายามหนูครับ เขาใส่ใบไม้ทั้งหลังแล้วครับ อันนี้ โตมือขึ้นครับผมนี่ เอามานำ โตมือขึ้นครับเดี๋ยวเขาถือเขาไปยามหนู พูดนะครับพูดนะ เดี๋ยวนะพูดครับ ไปลุยกันเลยครับว่าจะมีโตวะ ปาดพี่น้องครับ เก็บบ่วงมา จะเบิดแล้วครับเหลืออยู่ สี่หาบวงทั้งหน้าเลยครับ ก็ท่านี้มีโตอยู่ครับพี่น้อง หนูมันบ่ออกนี่จังไดวะนี่ครับ บ่วงเขาก็อยู่ดีๆอยู่เก่าอยู่ บ่มีห้อยพันห้อยหยังเลยครับ บ่มีห้อยหนูชนบ่วงเลย บ่วงดีๆอยู่เก่าอยู่ โอ้ ตายละ เสานี่ว่ามันสิเหี่ยวเลยโอ้บุญครับ มีเต็มเลย บ่วงก็อยู่ดีๆคือเก่าครับผม อยู่ว่าหนูมีตัวเดียวบ่ <laughs> โอ้ตายตายตาย เป็นจังซี่เนาะครับ นี่บ่วงกับบ่มีห้อยชนเลยครับ เบิดเนาะพี่น้องบ่วงเฮา โอ้ บ่มีแต้มครับผมเสานี่ เช้านี้ไม่มีเลย หนูมันน่าจะเลียนลงปลาเขานะครับเพราะว่ามือขึ้นนี่ เสียงมันแล่นในปลาเขานี่ขั้วขาขั้วขาอยู่ครับ บ่เลียนนำทางบ่หนูนี่ เบิดนะครับบ่วง บ่มีแต้มเลย บ่วงดีๆให้เขาครับบ่วง โอ้จะได้เข้าบ้านนะครับผม มันมาตัวเดียวแต่มือขึ้นเหมือนนะครับนี่ตัวนี้ ตัวเดียวขอรอครับอยู่พ้นนี่ หนูหน่อยตัวเดียว มือขึ้นเขาไปสั้นตอกอะบ่ได้นะครับมือขึ้นนี่ หลังจากที่ย้ำหนูแล้วเขาไปสั้นตอกอะ บ่มีโตมานะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หมานแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้าครับผม